เมื่ออสูรบรรพกาลจากโลกล้านปีได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง มันก็ห้ำหั่นชีวิตมนุษย์ ทุกคนแบบไม่เลือกหน้า ชื่อของมันคือ The Megalodon uza14 Studio ขอนำเสนอสปอย หนังโคตรโมในภาพยนตร์เรื่อง jurassic shark ไอ้หลามคลั่งถล่มโลก สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยิกทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับภาพยนตร์ที่ทำรายได้แบบถล่มทลาย2 บาท 3 บาทอันนี้ก็เอานะ เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่พอฟัดพอเหวี่ยง กับภาพยนตร์สเน็กคีดือของประเทศไทย ที่ใครได้ดูแล้วเนี่ยข้าพเจ้าขอบอกเลย นับถือนับถือ ถามผมดูหรือยัง ยัง เพราะอะไรถึงยังไม่ดูนั่นเหรอ ยังเสียดายชีวิตเพราะกลัวตกใจงูฮึกลัวเอฟเฟกต์มัน และเอาล่ะ เรื่องราวของ jurassic shark จะเป็นยังไง ไปติดตามฟังกันได้ในสปอย ส่วนใครที่อยากไปดูก็ไปหา เปิดดูในยูทูบเอานะ เพราะในคลิปนี้มีเซ็นเซอร์แน่นอน นมทั้งเรื่องนี่ คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ เขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ ในเรื่องราวของ jurassic shark ไอ้หลามคลั่งถล่มโลก นั้นได้เริ่มขึ้น เมื่อมีนักท่องเที่ยวสองสาว อย่างเดบบี้และเดบบ้าหวังจะมาใช้เวลาในวันหยุดกับการพักผ่อนหย่อนใจในทะเลสาบแห่งหนึ่ง ที่นางเดบบ้าเนี่ยก็เกิดอาการสงสัยว่าทะเลสาบที่สวยงามและแสนสงบแห่งนี้ทำไมถึงไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมาเที่ยวเลยนะ แต่เดบบี้นั้นก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย แบบนี้เนี่ยดีแล้วพอเราจะได้ถอดผ้ากันยังไงล่ะ <laughs> แต่ในขณะที่พวกเธอทั้งสองหน่อกำลังค่อยๆ ที่จะปลดกระดุมถอดเสื้อผ้านั้น ก็ปรากฏว่าแค่ฉากนี้ฉากเดียวหนังแม่งถ่ายไปเกือบ 10 นาที โอ้ my god เอาเป็นว่าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของเกาะกันบ้าง ที่ดีนะครับมีสองนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทำการทดลองอะไรบางอย่าง กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าถ้าอยากให้โลกรอดต้องปล่อยฉลามลงไปฆ่ามนุษย์ทว่าในขณะที่พวกนักวิทยาศาสตร์กำลังเถียงกันในเรื่องที่โคตรไอ้หลามนั้นมันดันตัวใหญ่ผิดปกติ ก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง จนทำให้สถานีทดลองนั้นสั่นสะเทือน จนเกิดระเบิดดังปัง เสียงระเบิดนี้ก็สนั่นสั่นไหวไปทั่ว รับรู้มาจนถึงเดบบี้และเดบบ้าที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างเมามัน อย่างการสาดน้ำใส่กันจูหวิงจูหวิงจูหวิง และแน่นอนว่าลำพังแค่ฉากเล่นน้ำเนี่ยก็รอไป 10 นาทีแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ให้กูดูอะไรไอ้ผู้กำกับ แต่แล้วนางเดบบี้ก็ถูกอะไรสักอย่างลากลงไปใต้น้ำและสุดท้ายก็เป็นคิวของใหญ่เดบบ้าและเรื่องราวของ jurassic shark ก็กำลังจะเริ่มขึ้น ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา นักปล้นข้อมูลสาวมือฉมังที่มีชื่อว่าบาบาร่า พร้อมกับลูกน้องของเธออีกจำนวนหนึ่งก็กำลังวางแผนที่จะมาปล้นข้อมูลขององค์กรที่สร้างสัตว์ประหลาด เพื่อไปขายให้กับคู่แข่ง แต่ทว่าในขณะที่พวกเขา กำลังขนแผงวงจรไปติดตั้งเพื่อทำเครื่องแอบฟังที่อยู่ณฝั่งตรงข้ามของทะเลสาบ พวกเขาทั้งหมดก็พบว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ใต้น้ำและมันกำลังสร้างน้ำวนจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตกลงจากเรือและจมน้ำกันและเนรนาดแถมบางส่วนก็ยังถูกแดรกไปอีกด้วย เมื่อพวกที่เหลือพากันขึ้นฝั่งมาได้ ต่างก็พากันสงสัยว่าไอ้ที่อยู่ใต้น้ำนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่เจ้าดักเกอร์ก็บอกว่าตัวของมันเนี่ยยังกะฉลามเลยนะแต่เจ้าวินเบนซินเพื่อนสนิทของมันก็เถียงว่านั่นจะเป็นไปได้ยังไงฉลามมันต้องอยู่ในทะเลนี่มันแม่น้ำนะเว้ยแต่นางบาบาร่าหัวหน้าของพวกมันก็บอกว่ามันจะต่างกันยังไงล่ะในเมื่อมันเป็นน้ำเหมือนกันมันก็ต้องอยู่ได้นางบาบาร่าเนี่ยจึงชี้นิ้วสั่งไปให้ไอ้เจ้าดักเกอร์ลงน้ำไปซะถ้าไม่มีแผงวงจรงานเราก็จบและพวกเราจะไปได้ค่าจ้างเลยสักบาทเดียวเจ้าดักเกอร์ที่ต้องการเงินเพื่อไปซื้อ PlayStation 5 ในรอบต่อไปก็รีบดำดิ่งลงไปใต้ทะเลสาบเพื่อหวังจะเก็บกู้ซากของแผงวงจรตามที่ได้รับสั่งแต่ทว่าเขาก็เจอกับฉลามที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต กรี๊ดแบบนี้กูอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเจ้าดักเกอร์เนี่ยกูรีบว่ายน้ำขึ้นมาเพราะเกรงว่าถ้าอยู่ต่อไปจะกลายเป็นอาหารฉลามซะเปล่าแต่ว่ามันก็คิดไปงั้นแหละเพราะสุดท้ายก็โดนแดกอยู่ดีโอ้โห CG ฉลามเห็นแล้วอยากจะคลั่งตายว่าแล้วก็เอามือนวดตาไปสองทีไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ก็มีพวกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนของนางเดบบี้และเดบบ้าที่ตายห่าไปตั้งแต่ต้นเรื่องอย่างจิวเทียน่าและคริสตี้และไอ้เจ้าหนุ่มแจ็คชายหนุ่มหน้าหม้อเพียงคนเดียวที่หวังจะเหมาสาวทั้ง3คนในการมาเที่ยวทะเลสาบเพียงครั้งเดียวฮ่าปณิธานยอดชายชัดๆซึ่งจิวก็แอบสงสัยว่านางเดบบี้และเดบบ้ามันหายหัวไปไหนกันวะอย่าบอกนะว่าพวกมันแอบกลับบ้านกันไปเรียบร้อยแล้ววะแต่เทียน่ากับคริสตี้ก็บอกว่าช่างหัวมันเป็นไรเดี๋ยวเรามารีบถ่ายรูปลง IG และให้เจ้าแจ็คเนี่ยอัดวิดีโอเราลง TikTok กันเถอะพอพูดจบทั้ง4คนก็ลงเรือลำเดียวกันว่ายน้ำตะบุบตะบุบไปกลางทะเลสาบเพื่อทำสิ่งที่หวังไว้และก็นั่นแหละสิ่งที่เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งพอพวกกลุ่มวัยรุ่นได้เจอกับน้ำวนและอสูรคลั่งจากใต้ทะเลสาบพุ่งเข้ามาจนเรือล่มส่งผลให้นมที่คนหนุ่มอย่างเจ้าแจ็คถูกลากไปแดกอย่างหน้าตาเฉยแต่จะถามหาฉากแดกคนสุดอลังการเพราะคนสปอยคิดว่างบคงจะหมดแล้วล่ะและพอทั้งสามสาวขึ้นฝั่งมาได้พวกเธอก็พบกับขายางข้างหนึ่งของไอ้เจ้าแจ็คล่วงอยู่กับกระเป๋าเคสที่พวกเธอนั้นเก็บกู้มาได้พวกเธอเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าจะแจ้งหน่วยกู้ภัยก็ไม่ได้มาจากทางน้ำนี่หว่าแย่ละสิแต่แล้วพวกเธอเนี่ยก็เจอเข้ากับกลุ่มของบาบาร่าที่โผล่เข้ามาและถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหนูๆทั้งสามสาวจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเธอฟังก่อนที่บาบาร่าจะบอกว่าเรารีบออกห่างจากทะเลสาบกันก่อนดีกว่าเพราะฉันก็เสียคนของฉันไปเหมือนกันพอพูดจบพวกเขาก็มาประชุมกันว่าจะเอายังไงต่อพอเรือของทั้งสองฝ่ายต่างถูกทำลายไม่มีทางที่พวกเธอเนี่ยจะออกจากเกาะแห่งนี้ได้แต่จิวที่รู้เรื่องเกาะแห่งนี้เป็นอย่างดีก็บอกว่าที่นี่มีแลบของพวกนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองอยู่ไม่ไกล เราน่าจะไปขอให้พวกเขาช่วยเราได้อีนางบาบาร่าเนี่ยก็ยิ้มออกมาที่มุมปากก็จะหันไปกระซิบกระซาบกับลูกน้องของเธอเพื่อวางแผนจะใช้เด็กพวกนี้ให้พาพวกเราไปที่แลบให้ได้เพราะเครื่องนำทางของพวกเราเนี่ยดันเสือกจมน้ำไปพร้อมกับแผงวงจรซะแล้วรุ่งเช้าต่อมานางบาบาร่าก็ไปบังคับให้ทั้งสามสาวพาไปยังแลบวิจัยที่ว่าซึ่งพวกเธอก็ไปเจอห้องแลบที่ซ่อนอยู่ในโรงงานร้างแห่งหนึ่งที่ติดป้ายโคตรหรูไว้บนกระดาษ A4 ว่าห้ามดูดอันตรายระวังแตกทำไมมันแปลแปลกๆวะแถมที่นั่นเนี่ยก็ยังมีลุงคนหนึ่งนอนโอดโอยอยู่ด้วยพวกสาวๆจึงรีบไปพยุงแกไว้แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะลุงลุงแกที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็อธิบายว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากแกเองที่ดันทำการทดลองกับปลาซิลโบราณฟอสซิลโบราณจนมันเกิดระเบิดออกมาดังตะบุ่มชื่อของมันก็คือเมกาโลดอนมันมีชีวิตและคิดพิชิตสิ่งมีชีวิตทุกตัวบนโลกให้หายหดไปตามๆกันนางบาบาร่าฟังอย่างนั้นเนี่ยก็คิดว่ากูไม่ไหวแล้วเผลอเจอชิบหายแล้วไอ้แก่เธอจึงบังคับให้ลุงแก่ลุกขึ้นมาและเรียกเฮลิคอปเตอร์หรือเรือพาพวกเธอออกไปจากเกาะซะแต่ลุงก็บอกว่าไม่ได้หรอกเจ้าฉลามเมกาโลดอนไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นเพราะเรือทุกลำพร้อมทั้งเฮลิคอปเตอร์ต่างพังกันไปหมดแล้วนั่นรวมถึงเรือดำน้ำของพวกเราด้วยลูกน้องของนางเดบราอย่างเจ้าเจสันนั้นก็ไม่เชื่อว่าปลาห่าอะไรจะแดกเรือดำน้ำมึงบ้าเปล่าพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยนางบาบาร่าจึงบังคับลุงให้ลงไปเก็บแผงวงจรที่อยู่ใต้น้ำมาซะเพราะมันเป็นทางเดียวที่พวกเธอจะรอดลุงนักวิทยาศาสตร์จึงโชว์เทพโดยการถอดเสื้อผ้าออกและลงไปให้เจ้าฉลามเมกาโลดอนแดกเล่น เพื่ออะไรวะไอ้เจ้าวินเบนซินก็ไม่อยากจะเชื่อถึงกับทำตาลุกโพงเลยทีเดียวควายจริงๆแต่ในขณะนั้นพวกทั้งสามสาวก็อาศัยจังหวะที่กลุ่มโจรกำลังเผลอวิ่งหนีเข้าไปในป่านางบาบาร่าเนี่ยจึงส่งให้ไอ้เจ้าวินเบนซินไปจับพวกมันกลับมาซะและยอดนักกล้ามหัวใจเกเรอย่างพี่วินก็ใช้วิชาครอบครัวที่แข็งแกร่งทุ่มพวกสาวๆจนหน้ามืดลงไปกับผืนน้ำจนบ้าคลั่งสุดท้ายนางเทียนาก็โดนโคตรฉลามเมกาโลดอนที่โผล่มางาบเธอตายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยทำให้ทั้งสองสาวอย่างจิลและคริสตินยอมแพ้ในที่สุดก่อนที่นางบาบาร่าจะมีแผนใหม่โดยการไปเตรียมไดนาไมต์ที่เอามาจากโรงงานโดยเธอก็วางแผนหวังจะให้จิลและคริสตินนั้นว่ายน้ำลงไปเอาแผงวงจรกลับมาและเธอจะให้ไอ้เจ้าวินเบนซินปาระเบิดไดนาไมต์เพื่อฆ่ามันซึ่งมันเป็นทางเดียวที่พวกเราจะรอดแต่ถ้าพวกเธอไม่อยากทำก็น่าจะรู้นะว่าจะต้องเจอกับอะไรซึ่งทั้งสองสาวอย่างจิลและคริสตินนั้นก็รู้ดีว่าถึงแม้จะรอดออกไปได้พวกมันก็คงจะไม่ปล่อยเราไปแน่แท้ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วก็พวกเราตายแง่แก่จึงยอมร่วมมือเพื่อเล่นละครตบตาพวกมันไปก่อนและในจังหวะที่เจ้าวินดีเซลได้ทำการจุดระเบิดไดนาไมต์ในขณะนั้นคริสตินก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับก้อนหินในมือไม่รอช้าแม่นางจึงปาก้อนหินก้อนนี้ไปโดนหน้าอกของไอ้เจ้าวินดีเซลจนไดนาไมต์นั้นหล่นลงมากับพื้นและเกิดระเบิดดังตะบุ้ม ร่างของพี่วินเนี่ยก็ตายคาที่จนทำปืนสั้นหล่นไปตกอยู่ใกล้ๆจิวแต่จิวก็ยังไม่ทันที่จะหยิบปืนมาป้องกันตัวเองได้นางบาบาร่าเนี่ยก็ใช้ปืนพร้อมกับเอฟเฟกต์สุดอลังยิงตะบุ้งไปเฉี่ยวแขนเธอซะก่อนปืนอันนั้นจึงตกไปอยู่ในมือของคริสตินแทนนางบาบาร่าเนี่ยก็บอกว่าอย่าทำอะไรโง่ๆนะเด็กวัยรุ่นอย่างเธอยิงปืนไม่เป็นหรอกใช่ไหมอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าพร้อมกับสั่งให้เจ้าเจสันที่กำลังหูดับจากเสียงปืนเข้าไปยึดปืนมาซะด้วยความโง่เง่าหรือบทที่มันปัญญาอ่อนอันนี้ก็ไม่ทราบเพราะแทนที่มันจะสั่งให้เขาโยนปืนมาให้ไอ้ควายเจสันก็ลงไปในน้ำเพื่อไปหยิบปืนกลับมาจนแล้วจนรอดไอ้โง่นี้ก็ถูกโคตรฉลามอย่างเมกาโลดอนพุ่งเข้ามางับจอจนมันตายห่าเอาเถอะก็ไม่แปลกใจหรอกแต่ถ้าจะแปลกใจมากกว่านี้คือทำไมทั้งสองสาวที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยไม่โดนแดกวะนางบาบาร่าที่เริ่มสงสัยเพราะแปลกใจกับไอ้ฉลามตัวนี้ซะเหลือเกินแดกแต่พวกกูไอ้เวนเธอจึงทนไม่ได้จึงคิดที่จะกำจัดทั้งสองสาวทิ้งไปซะแต่เจ้าโคตรฉลามเมกาโลดอนนั้นไม่ยอมเพราะพวกมันหวงนมอย่างที่สุดโคตรฉลามจึงโผล่ออกมาด้วยฉากที่บะละหึมบะละหึมแบบ slow motion ซะด้วยกระโดดพุ่งมาเป็นกรวยงับนางบาบาร่าจนตายคาที่ว่าแต่มันโดดขึ้นมาบนบกแล้วมันลงไปในน้ำได้ยังไงวะเนี่ยมึงต้องลงพื้นสิเฮ้ยจิลกับคริสตินที่เริ่มรับความกาวไม่ไหวจึงคิดที่จะกำจัดมันทิ้งซะเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยรับรองว่าคนฟังสปอยปวดหัวแน่นอนแล้วคนดูอย่างกูล่ะโดยแผนการสุดท้ายก็ไม่ต่างอะไรจากแผนของนางบาบาร่าจิวนั้นอาสาตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อให้เจ้าโคตรฉลามนั้นมางับตูดเธอซึ่งหลังจากเธอลงไปในน้ำและตะโกนเรียกฉลามฉลามฉลามมันก็มาจริงๆซึ่งคราวนี้แม่สาวคริสตินมนุษย์ปาหินที่ปาแม่นแบบสุดๆเธอก็จัดการเคว้งไดนาไมต์อันเท่าแขนฟิวย้อยลงไปสู่ปากของโคตรไอหลามเมกาโลดอนจนเกิดระเบิดดังตะบึงโคตรหลามนั้นก็ตายคาที่เจอไปแบบนี้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดทั้งสองสาวเห็นอย่างนั้นก็ดีใจพากันปลอบกันและเดินกลับบ้านกันเฉยเลย อ้าวไม่ไหว้กลับเหรอจบ
มึงว่าหนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อปะ
โอ้ยกากขนาดนี้ถ้ามันมีกูตามไปสมัคร subscribe เลยอ้าว เชื่อ ฟินสัสสัส
Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them.